อมิตานวันนี้มันครบรอบ1 เดือนของเราแล้วนะ
ต่อจากนี้จะไปไหนกันต่อเหรอตั้งแต่ลอยเลย
นั่นสินะ
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะไอ้นี่โรคจิตเชียนี่
เอ๊ะ
stalker ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เธอเป็นอะไรไปน่ะ
อ้าวอามิ
เฮ้ยเด็กคุงช่วยด้วยไอ้นี่มันเป็น stalker ช่วยด้วยที
ว่าไงนะ เฮ้ยเอ็งเป็น stalker อย่างนั้นเหรอ
ไม่
คิดจะทำอะไรกับแฟนฉันกันนะ
เดี๋ยวนะหรือว่าที่ผ่านมาฉันถูกคบซ้อนอย่างนั้นเหรอแล้วผู้ชายคนนี้ก็คือตัวจริงอย่างนั้นเหรอ
ไอ้ใจคนนี้เป็น stalker ที่แย่มากเลยนะบอกตรง
พอตัวจริงเดินผ่านมาพอดีก็เลยฉันกลายเป็น stalker เองอย่างนั้นเหรอไร้กาจจริงๆเลยนะเราไม่คิดเลยว่าจะทำกันอย่างนี้
ไอ้ผู้ชาย stalker นะขยะแขยงไอ้โรคจิต
คนเรามันจะเปลี่ยนกันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอเมื่อกี้ยัง love love กันอยู่เลยแท้ๆเดี๋ยวนะผมนี่ไม่ใช่ stalker หรอกนะครับ
นี่ฟังนะไอ้นี่มันบ้าไปแล้วหาว่าฉันเป็นแฟนอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นนี่ฉันจะบ้าตายไปแล้วเนี่ย
ชี้แจงก่อนที่จะพูดอีกอะอะไรของมันเนี่ยรับมือโคตรอย่างไวเลยชิบหายใจเย็นนะครับผมไม่ใช่ stalker นะครับผมมีหลักฐาน
คือไอ้ผู้ชายคนนี้นะอาจจะแชทกับผู้หญิงคนอื่นแล้วก็เอามาอ้างว่าทำเป็นว่าคุยกับฉันอย่างนี้แล้วบางทีมันก็อาจจะเอาแชทเหล่านั้นมาอ้างอย่างนี้มาให้พวกเราดูเนี่ย
ชิงทำลายหลักฐานก่อนที่ฉันแสดงให้ดูอีกเหรอเนี่ยอะไรของมันกันครับเนี่ยหลักฐานไว้หมดเลยอะ ใช่นี่เป็นของจริงนะครับผมไม่ได้โกหกและของเธอก็คงจะมีแบบนี้เหมือนกันด้วยนะครับ
นี่ไงดูสินอกจากเธอก็ไม่มีชายคนอื่นที่คุยกับฉันเลยนะ
จริงด้วยคิดว่ามันจะเป็นแบบนี้แล้วลบไลน์ของเราทิ้งไปหมดเลยเหรอสัมผัสได้ถึงความอันตรายอะไรกาจของเธอที่อยู่ภายในนั้นมันจะเกินไปแล้วนะเดี๋ยวสิผมมีหลักฐานที่จะพิสูจน์ว่าผมไม่ใช่ stalker หรอกนะ
เอ๊ะ
เดี๋ยวผมจะลองส่งข้อความไปที่ไลน์ของเธอและถ้าไลน์ของเธอมันเด้งแสดงว่าเธอนั้นโกหกนั่นเองจริงไหม
ก็ใช่ละนะ
งั้นจะส่งสติ๊กเกอร์ไปเดี๋ยวนี้ ส่งไปแล้ว
เห็นปะไม่เห็นมีห่าอะไรเด้งเลย
หรือว่ายีนี่จะบล็อกไลน์ฉันทุกครั้งก่อนที่จะมาเจอแล้วหลังจากที่เจอกันเสร็จแล้วก็ค่อยปลดบล็อกไลน์ทุกครั้งอีกเลยเหรอเดี๋ยวก่อนนะครับผมมีหลักฐานคือรูปคู่เธอ
เอ๊ะ
รูป บัตรซบไม่มีรูปคู่เฉยเลยเนี่ยจะเป็นสถานการณ์ที่ถูกคาดการณ์เอาไว้แล้วอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวก่อนผมยังมีหลักฐานอีก
เอ๊ะอีกแล้ว
ดูที่ก่อนทุกที่ผมถ่ายเธอน่ะเธอมองกล้องทุกรูปเลยเห็นไหมแล้วถ้าผมเป็น stalker จริงแล้วเธอจะมองกล้องผมทำไมล่ะครับจริงไหม
ก็จริงที่ไหนว่านะ
นี่เตอรูปไอ้ที่มันให้ดูน่ะมันก็อยู่ใน IG ฉันไม่ใช่เหรอเธอก็รู้นี่
จริงด้วย
คิดไว้แล้วมันจะเป็นแบบนี้เลยเอารูปถ่ายที่ฉันถ่ายทั้งหมดไปลงไอจีหมดเลยเหรอยีนี่มันอ่านเกมขาดได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
เห็นปะว่าไอ้เนี่ยมันเป็น stalker
ไม่เหนือที่ทำเป็นไม่รู้อะไรแล้วที่จริงผมก็รู้มานานแล้วว่าอามินนอกใจนะ
เอ๊ะ เอ๊ะรู้แล้วเหรอจงโทษให้เขาหน่อยนะเขาจะไม่ยอมทำเป็นครั้งที่สองอีกแล้ว
ไม่พอเถอะนะเราเลิกกันเถอะ
ฮะเลิกเหรอถ้ารู้กันตั้งแต่แรกอยู่แล้วก็รีบบอกกันหน่อยดีคนนี่ก็อุตส่าห์แสดงแทบเตยเลยนะบอกตรง
เจอมาขนาดนี้เรายังห้าวได้อีกเหรอพอถูกบอกเลิกก็ปากแซบขึ้นมาเลย
เชี่ยนี่เฮ้ถ้าเลิกกันแล้วก็กลับแล้วนะไม่จำเป็นต้องคุยกันแล้วใช่ปะ เฮ้ยังมีอะไรอีกเหรอ เฮ้เฮ้
มาตกใจอะไรก่อนทรงอย่างห้าวแต่มาตกใจอะไรนี่แม่คุณ
งั้นกลับก่อนนะบาย
จ้าจ้าเพราะคุณไม่รู้จักยินดีที่ไม่รู้จักนะ ดูจากท่าทางผู้ชายคนนั้นนะเหมือน stalker โรคจิตเลยอะ
ไม่ไหวอย่าฝืนค่ะ คลิปต้นฉบับจาก sorotani และแปลโดยมิไรอีอาจจะแต่งเติมนิดหน่อยนะครับและเสียงอาจจะดูขาดขาดเกินหรือไม่ก็อาจจะก้องบางส่วนเพราะว่าช่วงนี้ผมเนี่ยเป็นหวัดนะครับก็เลยแบบว่าอาจจะพากแค่บางวันมันก็เลยแบบว่าเสียงมันก็เลยอาจ ข้างบ้าน ก็กำลังจัดของก็ไม่เป็นไรคือแบบว่าเสียงผมคือแบบ เสียงผมน่ะคือแบบคือผมพากย์แค่แบบว่า วันหนึ่งพากย์แบบพากย์บทนี้อีกวันหนึ่งพากย์อีกบทนู้น แบบว่ามันมีสามตัวละครใช่ไหมล่ะในคลิปนี้มันก็เลยแบบว่า มันเสียงเลยไม่ค่อยสอดคล้องกันเท่าไหร่ แล้วผมก็แบบว่า พากย์แล้วตัดพากย์แล้วตัดอย่างเดียวมันก็เลยแบบเสียงมันก็เลยแบบดูไม่เหมือนกันเลยอะไรพวกเนี้ย ดูไม่ต่อเนื่องง่ายๆ และสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่มาดูกันนะครับ และ ถ้าอยากให้พากย์อะไร ก็เชิญคอมเมนต์บอกเลยเลยครับ ผมไม่รู้จะพากย์อะไรดีอ่ะก็กะจะชวนเพื่อนมาพากย์ด้วยอ่ะแต่ เพื่อนผมบิด บ๊ายบาย